เงื่อนไขความพิการหรือข้อจำกัดของพี่มาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของตัวเอง
อิสระเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว
มึงชิงปล้นเข้ามามึงกลับใจไม่ได้หรอก
พูดน้ำตายังจะไหลเลย
เราย้ำเสมอว่าเราไม่ได้ตกอับเราย้ำเสมอว่าชีวิตเรามันไม่ได้แย่
เราเป็นขนาดนี้เรายังสู้เรายังทำได้
แต่พอคุณไม่มีกินปุ๊บคุณก็ไม่มีเกียรติเหมือนกัน
ทุกคนที่มาซื้อของเอมมี่เนี่ย nice มากพอรู้ว่าเป็นเอมมี่ทุกคนน่ารักกับเอมมี่มากในขณะที่สังคมเนี่ยเขากำลังจะสนับสนุนเราแต่กลับมีคนบางจำพวกเนี่ยอยู่ใกล้กันแท้ๆกลับมาดูถูกกันเราเลยมีความรู้สึกว่า มันก็แย่นะ
ผมก็อยู่ข้างในได้ฝึกวิชาชีพในเรื่องของบาริสต้าหรือว่าชงกาแฟซึ่งมันเป็นโอกาสตอนนั้นออกมาก็คิดว่าต้องเปิดร้านของตัวเองเพราะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ผมตั้งชื่อว่าร้านเอสปัวแปลว่าความหวังครับ
เราย้ำเสมอว่าเราไม่ได้ตกอับเราย้ำเสมอว่าชีวิตเรามันไม่ได้แย่แต่แค่มันไม่แน่นอนแค่นั้นเองหนูคิดแค่นี้ค่ะ
อิสรภาพเป็นสิ่งที่คนข้างนอกไม่รู้หรอกว่ามันมีคุณค่ามากแค่ไหนออกไปข้างนอกได้สูดอากาศบริสุทธิ์อยากทำอะไรก็ทำได้หมดอ่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบว่าผมดีใจมากที่สุดอ่ะเรื่องเงินก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อิสระเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว
ใจมันอยากมาเองอ่ะจะมีคนมาบอกเฮ้ยเต็มไว้นะเดี๋ยว เย็นเนี่ย ไปนอนโรงพักเขาก็มีเส้นสายคือเขาแบ่งกันอยู่แล้วล่ะเขามีหัวกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ประกันตัวออกก็รอมาสักสิบ โมงกว่าสิบเอ็ดโมงอ่ะก็ไปศาลศาลก็ตัดสินปล่อยตัวแล้วเขาก็ไปเสียค่าปรับให้แล้วเราก็ออกมารับตังค์
พอมันมี อะไรพวกนี้หลุดออกไปอ่ะ ผมไม่เคยโกรธหรือไม่เคยรู้สึกไม่ดีนะครับกับคนที่มาพูดมาถาม แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่า ทำไมคุณจะต้องแคปหน้าจอหรือเอาสิ่งนี้ไปบอกบุพการีเราญาติญาติเราตอนนี้ผมอายุสามสิบสี่แล้วพ่อผมกับแม่ผมก็คงไม่ใช่สี่สิบแน่นอนเขาจะเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วเขาก็คงไม่ไป search Google คำถามมันถึงตีกลับนะครับเหรียญมีสองด้านคำถามคือคนที่ทำให้พ่อแม่ผมรู้เรื่องนี้ เขาคิดอะไรอยู่คุณอะพูดว่ามีกินแต่ไม่มีเกียรติใช่ไหมแต่พอคุณไม่มีกินปุ๊บคุณก็ไม่มีเกียรติเหมือนกัน
ทางมันก็แบบ ในพม่าทางมันเป็นเหมือนเป็นดินทรายอ่ะปั่นล้อก็ พี่จะไม่เอาเงื่อนไขความพิการหรือข้อจำกัดของพี่มาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของตัวเอง แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งปีพี่ได้กลับมาโบกรถเที่ยวอีกครั้ง ได้กลับมาทำพยายามทำในสิ่งเดิมๆอีกครั้ง เมื่อมันกลับมาทำอะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังทำได้นี่หว่าไอ้ความพิการไอ้การเดินไม่ได้มันก็เป็นแค่อุปสรรคเงื่อนไขเล็กๆเงื่อนไขหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อจำกัดที่จะทำให้เราไม่มีความสุขกับชีวิต
น้องเอ่อฝึกเล่นโดยใช้ปากเอ่อเล่นนะครับประมาณสักสามปีแล้วนะครับแต่เกมที่น้องเล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งประมาณสักสองเดือน นะครับ
ผมก็มีเครียดบ้างแล้วก็แม่ก็เลยซื้อโทรศัพท์แล้วก็พาไปซื้อปากกาลองทัชสกรีนดูครับผมเลยลองใช้ปากคาปากกาแล้วลองเล่น iPad ดูแล้วผมก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วคราวนี้น้าเห็นผมเล่นเพราะว่าอยู่ๆผมเข้ามาเล่นได้ไม่กี่วันคือผมก็เล่นได้เหมือนคนปกติน้าก็เลยแนะนำมา stream ไหมได้เป็นกำลังใจให้คนดูด้วยแล้วก็ได้เป็นแรงผลักดันให้คนหลายๆคนครับผม
พี่รู้สึกว่าถ้ามันมัวแต่เอาตัวเองมาติดกับเงื่อนไขเหล่านี้ชีวิตมันไม่ได้ไปไหนหรอก ดังนั้นอะไรไม่พร้อมก็ช่างมันพี่จะพูดเสมอ อะไรไม่พร้อมช่างมันใจพร้อมสักอย่างออกไปเถอะ
ตอนนี้เราก็พอใจหรือว่าภูมิใจตัวเองครับผมที่เราแบบทำได้ถึงขั้นนี้ถึงเราจะไม่มีเหมือนคนอื่นเราเป็นขนาดนี้เรายังสู้เรายังทำได้เรายังหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็อยากจะบอกฝากถึงคนอื่นด้วยครับผมขอให้พยายามครับผมคือถึงเราจะไม่มีมือมีขาเราก็ยังสู้ต่อไปได้แล้วก็คนที่มีครับผมคุณไม่ต้องไปคิดมากคุณยังมีครบทุกส่วนคุณทำได้หลายอย่างอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะทำมันหรือเปล่าครับ
บางทีเขาว่าหนูเป็นนักแสดง เพราะเขาคิดว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์ช่างด้วยกันที่แบบว่าอาจจะแบบมีอีโก้สูงนิดนึง หนูคิดว่าช่างเนี่ยเป็นผู้ชายหรืออะไรเงี้ยเขาควรจะให้การสนับสนุนหนู เขาควรจะแนะนำเขาควรจะให้ข้อมูล เขาควรจะสอนเราด้วยความแบบเอ็นดูเราว่าเราเป็นผู้หญิง แต่เขากลับแบบว่าว่าเราเป็นนักแสดงตอนนั้นทำใจไม่ได้เลยพูดน้ำตายังจะไหลเลย
ในโซเชียลก็ไอ้ลายเลื้อนไม่เป็นยาทำมาหาแดกหรอกลายอย่างมึงอะอย่างแถวบ้านมึงเป็นโจรเนี่ยมึงชิงปล้นเข้ามามึงกลับใจไม่ได้หรอกสังคมไม่ยอมรับมึงหรอกคือว่าทุกวันเนี้ยใครจะมองผมยังไงใครยังไงเรื่องของคุณผมไม่ได้ไปขอคุณกินอย่างขายยาบ้าตอนเยาวชนก็รับกรรมมาแล้วชิงเขาก็รับกรรมมาแล้วและทุกวันเนี่ยที่ผมดีได้ผมก็คิดว่าผมหมดกรรมตั้งแต่ในคุกมีความฝันที่ว่าจะหากิจการงานทำแบบว่าจะไม่กลับเข้าไปข้างในอีกแล้วมันมีคุณค่าตรงที่ว่ายังขายน้ำพริกเนี่ยสุจริตรับจ้างสากสุจริตมันคือคุณค่าของผมไงเพราะว่าจุดหนึ่งแล้วคือว่าเราอยากเป็นคนดีเราไม่อยากกลับไปวนเวียนอยู่ในเรือนจำอีก
คนที่รู้สึกกับเราในแง่ลบมาที่ร้านอ่ะ คุณต้องมารู้จักเราจริงๆก่อน คือเราเซ็กซี่นะ แต่เรามีเส้นนะ ก็คือบิกินี่ควรใส่ที่ชายทะเลเราก็ใส่ที่ชายทะเลนะ เราไม่ได้ใส่บิกินี่มาทำรถนะ มันก็อาจจะดูเกินไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราใส่บิกินี่ไปทำรถ จงรู้ไว้ว่านั่นคือคอนเทนต์ ถ้าเกิดวันนั้นไมค์ไม่เลือกทำงานตั้งแต่วันนั้นอ่ะ วันนี้ก็จะไม่มีสมายการช่าง ก็จะไม่มีเพจสมายการช่าง ก็จะไม่มี TikTok ช่างสมาย
เพราะทุกอาชีพ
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 มีคุณค่า
Nobody.